สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya ฮะเข้ามาแล้วฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะ ครั้งที่แล้วนะที่ผมรีวิว Vios ไปนะฮะที่ว่าผมบอก Vios เป็นปี สิบสาม นะครับตัวตัว E ฮะที่เข้ามาใหม่ฮะวันนี้ผมจะมารายงานสภาพว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูรอบๆเลยฮะตัวนี้เลยครับคันนี้เลยฮะ อ่า เดี๋ยวป้ายออกกันนะครับ คันนี้เลยนะฮะคันนี้ Vios ปี สิบสาม นะครับตัว E นะฮะตัวนี้ถึงเข้ามาใหม่ครับแต่ว่ายังไม่ได้รายงานสภาพให้กับพ่อค้าแม่ค้ารถยนต์มือสองให้กับ เอฟ ซี นะฮะวันนี้เรามาดูพร้อมๆกันนะฮะว่าสภาพ รวมๆแล้วเป็นไงฮะคันนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าตัวบอดี้นะฮะคือสภาพเดิมนะครับ อ่าสภาพเดิมนะฮะ เรามาดูว่ารถคันนี้มีเก็บงานกี่ชิ้นนะฮะมาดูตรงนี้นะฮะ รถคันนี้ฝากระโปรงจะมีอ่ารอยรอยขีดข่วนนิดหนึ่งนะฮะ กันชนใต้รอบล่างนะฮะตัวสเกิร์ตนะฮะมันจะมีริ้วรอยนิดหน่อยฮะต้องเก็บนะฮะ แต่ฝากระโปรงอาจจะไม่ต้องเก็บก็ได้ฮะเอาไปขัดก็คืออาจจะออกนะครับนะฮะ ไฟเหลืองนิดหนึ่งนะฮะไฟต้องเอาไปขัดสีนิดหนึ่งนะฮะเห็นไหมครับ อ่ายางตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับยางตัวนี้ ยางตัวนี้คือเป็นยางอะไหล่มานะฮะเพราะว่ายางเดิมเขาอะรั่วอยู่นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปทำรถขายนะครับไปปั้นนะฮะ ยางคือเปลี่ยนทิ้งเลย ก็คือใส่ยางชุดหนึ่งเลยนะฮะ มาดูฝั่งนี้นะฮะเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่าสีสันก็คือโอเคไม่ต้องเก็บนะครับ อ่ามาดูฝาก็ มาดูฝากระโปรงครับ มาดูท้ายฮะ ท้ายจะมีรอยตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะนิดเดียวครับ อ่าจะมีรอยนิดหนึ่งคือไม่ต้องเก็บก็ได้ครับเอาแค่ขัดสีเอานะฮะ อ่า มาดูฝั่งซ้ายครับผมครับฝั่งซ้ายตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็คือไม่ต้องเก็บนะครับ จะมีตรงนี้นิดนึงนะฮะจะมีตรงประตูตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะหลังคาฮะมาดูหลังคานะครับ หลังคาก็คือไม่ต้องเก็บนะฮะ รวมๆก็คือสวยนะฮะ มาดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับห้องเครื่องตัวนี้อ่าผมเปิดให้ดูเลย ห้องเครื่องนะฮะ มาดูนี้เลยครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ยจะเปิดยากนิดนึงนะฮะอ่า โอเคครับผมครับ นี่ฮะมาดูห้องเครื่องพร้อมๆกันนะฮะ รถตัวนี้อาดูที่หน้านะครับฝั่งขวานะครับดูตัวนี้ฮะ คือตัวนี้น็อตไม่ขยับนะฮะแก้ม ดูฮะแก้มแก้มก็ไม่ขยับฮะแก้มเดิมนะครับแก้มฝั่งขวาเดิมฮะมาดูแก้มฝั่งซ้ายครับ คานตรงนี้ก็เดิมนะฮะเห็นไหมฮะ แก้มฝั่งนี้ก็เดิมนะฮะซุ้มเดิมนะครับซุ้มเดิมนะฮะมีเม็ดอาร์ตอยู่ครับ ตัวนี้ก็ฮะซุ้มฝั่งขวาก็เดิมนะครับเห็นไหมครับ อ่าจะมีสติ๊กเกอร์อยู่ฮะดูฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงตัวนี้นะฮะ ฝากระโปรงตัวนี้ก็เดิมนะฮะมีสติ๊กเกอร์อยู่นะครับ อ่า แต่น็อตนะเคยขยับมาแล้วฮะ อาจจะเคยเก็บสีฝากระโปรงมาก่อนนะครับ แต่ตัวนี้ได้เดิมนะฮะ ไปดูรูป body ก่อนดีกว่ามาดูฝั่งนี้ก่อนฮะ มาดูฝั่งนี้ก่อนฮะ ตัวนี้นะฮะอ่าดึงดูเลยครับ ตัวนี้ฮะเม็ดอาร์ตเดิมนะครับรถเดิมนะครับคันนี้นะฮะเห็นไหมครับ เดิมนะ ครั้งที่แล้วนะครับที่ว่ารถเพิ่งเข้ามาฮะยังไม่ได้รีวิวให้ทุกคนดูเลยฮะ อ่ะมาดูประตูฝั่งนี้นะครับ ประตูฝั่งนี้นะฮะ อ่าประตูฝั่งนี้เดิมนะครับเดิมนะ มาดูนี้ครับ นี่เลยครับผมครับ นี่ดึงดูเลยฮะ เดิมนะครับเดิมนะครับถือว่าสวยเดิมบางนะฮะ จริงๆรถถ้ารถเดิมนะครับผมว่า มันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ต้องคือไม่ต้องพูดเยอะเนาะเพราะว่าคือตัดสินใจได้เลยนะฮะมันอยู่ที่ราคาฮะเดี๋ยวผมจะสรุปราคาให้อีกทีนะฮะ มาดูประตูฝั่งนี้นะครับ เนี่ยฮะ เอาเล็บจิกไปเลยครับจะเป็นรอยเล็บเห็นไหมจะเป็นรอยเล็บไหม เนี่ยจะเป็นรอยเล็บนะ ถ้าเกิดนิ่มๆอย่างนี้นะฮะ เดิมครับผมครับ รถเดิมนะฮะ เดี๋ยวมาดูข้างหลังเลยฮะดูฝากระโปรงครับ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนฮะไม่เคยนะฮะ อ่าฝากระโปรงฮะ จิกไปเลยฮะเล็บจิกไปเลย อ่าเดิมนะครับ น็อตไม่มีขยับนะฮะ น็อตไม่มีขยับนะฮะซ้ายขวาไม่มีขยับนะ มาดูตรงนี้ฮะดูสะโพกฮะ รางน้ำฝนครับเนี่ยเดิมนะครับ อ่าตัวนี้เหมือนกันฮะฝั่งนี้ฮะเดิมนะครับ อ่า ตัวนี้ข้างหลังก็เดิมนะเห็นไหมครับมียาแนวเห็นไหมครับคือยาแนวเดิมนะครับรถไม่เคยติดแก๊สฮะตัวนี้ยางตัวนี้น่าจะยางน่าจะแตกนะครับยางแตกนะฮะก็คือ ก็คือตีตี เอ่อยางด้อยก็คือเปลี่ยนทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะฮะตัวรองตัวนี้ไม่มีนะฮะกระไม้ไม้อัดนะครับ เขาเรียกว่าไม้อัดนะฮะก็ต้องเอาไปปั้นแล้วก็ไปที่ร้านบอกแล้วก็เก็บได้เลยครับ ไม่ไม่กี่บาทครับเพราะว่ามันอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะครับนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่เอาไปขายก็ต้องไปเก็บงานนะฮะ อ่ามาดูฝั่งนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่เดิมเลยนะครับเดิมเลยนะฮะ เดิมหมดเลยนะครับ จริงๆขายรถขายรถที่ว่ารถสภาพที่เดิมๆนะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่า คือเราสามารถที่จะแบบ บอกลูกค้าได้เต็มปากนะครับว่ารถเดิมนะครับคือไม่ต้องไปโกหกนะครับว่า เฮ้ยมันมี เอฟ ซี หลายๆคนก็โทรมาว่าเฮ้ยพี่เต้ขายรถแบบนี้ บอกรายงานทุกเม็ดทุกจุดเนี่ยแล้วมันจะขายได้เหรอเนี่ยฮะเดิมนะฮะเห็นไหมครับ อ่าเดิมเห็นไหมครับ จริงๆมันก็ขายได้นะฮะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ารถรถทุกคันทุกรุ่นนะฮะ มันจะมีคนประเภทเล่นหลายเกรดนะฮะ มันแล้วแต่ สภาพคล่องของกระเป๋ากระเป๋าในในในกระเป๋านะฮะก็คือเงินนะฮะ อ่ามาดูตัวนี้ฮะ ประตูฝั่งนี้นะเห็นเห็นไหมครับ นี่ นี่เดิมหมดเลยครับเดิมนะ เดิม อ่ามาดูประตูนี้ฮะลืมบอกไปครับตัวนี้ อ่าอันนี้เดิมนะครับประตูฝั่งนี้ก็เดิมนะครับประตูฝั่งซ้ายก็เดิมนะ อ่าเดี๋ยวไปสตาร์ทดูเครื่องเดียวฮะ อ่ะไปดูเครื่องเลยครับ สภาพเครื่องก็ถือว่ายังนิ่งอยู่นะฮะ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับก็ ถ้าให้ผมประเมินราคานะครับก็อยู่ประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าไอไม่มีนะครับ ความร้อนไม่ขึ้นนะฮะ แบตเตอรี่ก็ยังใช้ได้นะฮะ มาดูภาษีครับผมครับภาษีอยู่ที่ภาษีขาดหนึ่งปีนะฮะคันนี้นะฮะ แต่ว่าภาษี เดี๋ยวผมไปต่อให้ ผมต่อเป็นหกสี่ไปเลย ภาษีอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะพฤษภาคมนะฮะเดี๋ยวผมต่อให้หกสี่เลยโอเคไหมฮะ อ่าเดี๋ยวมาดูที่ไมค์กันฮะมาดูที่ไมค์กันว่าไมค์ตัวนี้วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ อ่า อ่ามาดูที่ไมค์นะฮะ ไมค์ตัวนี้วิ่งอยู่ที่ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนะฮะ ไมค์ตัวนี้วิ่งอยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้านะครับก็ถือว่า วิ่งไม่เยอะนะฮะถือว่าโอเคอยู่นะวิ่งไม่เยอะเท่าไหร่ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ อ่ามาดูระบบภายในครับ เดี๋ยวมาดูภายในฮะ Vios ตัวนี้เป็นตัว E นะฮะ ช่วงประตูนะฮะจะเป็นเบาะหนังนะครับจะเป็นหนังนะฮะถือว่ายังสวยอยู่ ระบบตัวนี้นะฮะเป็นระบบปรับไฟฟ้านะฮะตัวนี้กระจกกระจกมองข้างเป็นปรับไฟฟ้านะฮะ คอนโซลหน้านะฮะสวยก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ฮะ พวงมาลัยจะมีแอร์แบ็กสองตัวนะฮะเห็นไหมครับจะมีแอร์แบ็กสองตัวนะฮะ อ่าเบาะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าสองสีฮะมาดูมาดูข้างหลังกันนะฮะ อ่า ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะฮะใช้ได้อยู่สวย ใครที่เอาไปก็ถือว่าโอเคนะฮะรถตัวนี้นะครับ โอ้ รถปูนเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะ ดูข้างหลังก่อนครับดูข้างหลัง อ่าดูข้างหลังเห็นไหมครับ ข้างหลังถือว่าเอาไปซักนิดหนึ่งนะฮะเอาเข้า car care ไปนิดหนึ่งก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะฮะใช้ได้ รถรถคันนี้รวมๆที่ผมตีเก็บงานนะก็มีอ่า อ่าฝากระโปรงนะฮะกันชน กันชนหน้านะครับกันชนหน้าก็คือรอบล่างนะครับแล้วก็มีประตูนิดหนึ่งนะฮะ ผมตีเก็บงานไปสัก สามพัน สามสี่พันถ้าไม่เกินนี้นะฮะแล้วก็มีเก็บยางยางด้อยนะเดี๋ยวไปลองขับดูไหมนะไปลองขับดูดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันมี เอฟ ซี โทรมาที่ว่าเอ่อรถคัน Civic ตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับ Civic ตัวเนี้ยที่ว่าเอ่อ ลดราคาหลักหมื่นตัวเนี้ยซีเดียตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับซีเดียซีเดียตัวนี้ก็คือปี สองพันสี่ นะฮะ ตัวนี้ก็คือ ลดราคาจากเอ่อ แปดเอ้ยเก้าหมื่นแปดใช่ไหมตอนนั้นอ่ะตอนนี้ก็เหลือแปดหมื่นห้าพันนะครับนะถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหารถรถ รถถูกๆนะฮะหลักหมื่นก็มีอยู่สองคันนะครับตัวนี้นะฮะก็มีซีเดียนะครับตัวนี้มิซูซีเดียนะถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับนะแล้วก็มีซีวิกตัวเนี้ย อ่า ยาริสตัวนั้นนะฮะเห็นไหมครับยาริสตัวนั้นก็ยังอยู่นะฮะตอนยาริสตัวเนี้ย อ่าอย่างนี้ดีกว่าผมปรับราคาลงเลยนะฮะตัวนี้ ตัวนี้เอาไปที่ สองแสนหกหมื่นห้าพันนะฮะตัวนี้นะ ตัวนี้คือเล่มพร้อมนะครับเล่มพร้อม เอ่อเดี๋ยวขอดูไอ้ตัวนี้ก่อนดีครับขอดู อ่ากุญแจตัวนี้ฮะ อ่าขอ ขอตัวดูตัว Civic ก่อนฮะกุญแจเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะ อ่าดู Civic ก่อนนะครับ Civic ตัวนี้ที่ว่าคนที่เอ่อเขาโทรมาเขาเป็นห่วงเรื่องเครื่องว่าทำไมถึง เอ่อเบาเบาระดับฮะตัวนี้ผมได้แก้ไขแล้วฮะตัวนี้คือที่เอ่อมันดังนะมันเป็น มันเป็นเอ่อสายพานนะที่ว่าลอกที่ว่าผมบอกว่าลอกดังใช่ไหมไม่ใช่นะเป็นที่สายพานนะสายพานค่อนข้างจะ คือต้องต้องต้องเปลี่ยนฮะมันมันเก่าแล้วฮะแต่ว่าตั้งละเสียงไม่ดังละ ระบบของเครื่องของเขานะฮะตัวนี้นะฮะ ที่ว่าเบาเบาระดับนะฮะตรงนี้คือผมได้แก้ไขแล้ว คือช่างให้แก้ไขให้แล้วครับ อ่าเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะฮะ อ่า น่าเห็นไหมครับ คือสตาร์ททีเดียวติดนะฮะ นะฮะเครื่องก็ยังนิ่งอยู่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยคือเบาเบาก็คือไม่ดับแล้วฮะเห็นไหมครับก็ถือว่า สบายใจได้ครับถ้าเกิดว่าใครที่กังวลเรื่องตรงนี้นะฮะระบบเกียร์โอเคฮะระบบเครื่องโอเคนะครับเครื่องยังนิ่งอยู่นะฮะอ่า แล้วก็มีอยู่คันหนึ่งนะฮะที่เป็นตัว City ปีศูนย์เก้าตัวนี้นะฮะยังอยู่นะครับ ก็มี เอฟ ซี หลายๆคนนะฮะลูกค้าพ่อค้าหลายๆคนที่เขาอยากได้อยู่นะฮะ เขาก็กังวลว่าทำไมรถมันวูบนะฮะ คือตัวนี้ก็ได้แก้ไขแล้วฮะมันเป็นที่ระบบไฟนะฮะไม่ใช่ระบบเกียร์นะฮะเป็นเป็นที่ระบบไฟนะฮะอ่ะมาดูตรงนี้เลยฮะอ่ะ มาดูตรงนี้เลยฮะ เอ้ยไม่ใช่ ขอกุญแจซิตี้หน่อย นี่นะฮะ ตัวนี้นะฮะ คือคือตอนแรกผมก็กังวลนะฮะ ผมกังวลกลัวที่จะเป็นระบบเกียร์นะฮะเพราะว่า เป็นห่วงลูกค้าเป็นห่วง เอฟ ซี เวลาเอารถไปแล้ว เอ่อเอาไปขายยังไม่ได้ก็ต้องมาเจอซ่อมอีกนะฮะ ต้องตีซ่อมไปเกียร์อีกอะไรอีกนะฮะ แต่ตัวนี้คือผมเช็คเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ผมลองไป ผมลองไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะ ผมลองอัดลองเหยียบดูนะฮะ ก็ถือว่า มันโอเคเลยนะฮะ ปกติเวลาเหยียบไปปุ๊บมันจะวูบนะฮะ มัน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 เหยียบต่อไม่ได้ มันเหมือนมันมันขัดขัดนะฮะ ระบบไฟครับเป็นที่ระบบไฟนะครับ เพราะว่าช่างได้ ช่างได้เดินสายสายกาวใหม่นะฮะ เปลี่ยนสายให้ใหม่ ก็ถือว่ายังโอเค ถือว่าถือว่ามันตอนนี้คือว่าสภาพก็คือ พร้อมที่จะขับได้นะทางไกลได้นะฮะ ก็ไม่ต้องห่วงนะ คือความร้อนก็ยังปกตินะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูตัวไหนอีกฮะ ดูตัวเอตัวนั้นอ่ะ พอดี เอฟ ซี เขาบอกเฮ้ย รถ Fortuner เนี่ย อยากจะขายหรือยัง ตอนนี้อยากขายแล้วอะมา แต่ว่าเดี๋ยวจะรีวิวสภาพให้ดูนะฮะ รีวิวสภาพให้ดูว่า รถ Fortuner คันนี้เป็นยังไงบ้างครับ รถ Fortuner คันนี้เป็นปี สิบห้า นะครับ ตัวมันเป็นตัวท็อปสุดนะ มันเป็นตัวท็อปสุดเลย มันเป็นออโต้โฟนะฮะที่ว่ามี เอฟ ซี เขาอยากได้รถครอบครัวนะฮะ มีลูกเยอะๆนะ แต่เมียเยอะไม่ดีนะฮะ <laughs> ลูกเยอะได้แต่เมียเยอะไม่ดี เดี๋ยวหัวแตกนะฮะ ตัวนี้นะฮะ อ่ะ ตัวนี้ทำไมถึงบอกว่าเป็นตัวท็อปมันเป็น สองจุดแปด นะฮะ เป็นออโต้โฟภายในจะเป็นเบาะครีมนะฮะ ถือว่าผมลองรวมๆแล้วก็สภาพตัวนี้นะฮะ ถือว่า ถือว่าโอเคนะ มันสภาพก็คือประมาณตีให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่ารถมันเป็นรถมือเดียวป้ายแดง รถสภาพ ค่อนข้างจะสวยกริบนะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมเอาไว้ขับนิดนึง เพราะว่ามันยังไม่ได้ล้างฮะ ก็ค่อนข้างจะรกนิด เอาตัวนี้นะฮะ Fortuner ตัวนี้ปี สิบห้า นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นกำลังหาอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี สิบห้า Auto โฟร์ นะฮะ ตัวท็อปสุดนะฮะ เครื่อง สองจุดแปด นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ถ้าเกิดรวมๆสภาพนะฮะเนี่ย คือสภาพตัวเนี้ย ผมเอาไปใช้งานมานะฮะ ก็คือว่ายังยังยังไม่ยังไม่ล้างนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหาอยู่นะฮะ วันนี้ผมตัดใจขายละ ผมจะไม่ใช้ละ Fortuner นะฮะ วันนี้เอาไปที่ วันนี้เอาไปที่ ถ้าเกิดว่าใครพร้อมนะฮะ ที่กำลังหาตัวนี้อยู่นะวันนี้เอาไปที่ เก้าแสน เก้าแสนเก้านะฮะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็นะฮะเบอร์โทรนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ โอเคอ่ามาดูตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ ผมตัดใจแล้ว ตัวเนี้ยตัว บี เอ็ม ตัวนี้ครับผมตัดใจแล้ว แต่ถามว่า ได้กำไรไหม ไม่มีทางได้กำไรครับ ไม่ได้ครับถ้าเกิดว่าขายราคานี้นะ ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครที่อยากขับ บี เอ็ม ตัวนี้นะครับ ตัว ปี ศูนย์ห้าจุดศูนย์หก ตัวนี้นะฮะ เป็นซีรีส์สามนะครับ เป็นซีรีส์สามตัว สาม สามสองศูนย์ ไอ นะฮะตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ ใจถึงพึ่งได้ครับตัวนี้ตอนแรกผม ผมรีวิวไปเท่าไหร่ผมรีวิวไป สามแสนแปดหมื่นห้าพัน แล้วผมมาปรับสุดท้ายมาปรับล่าสุดที่ผมรีวิวไปนะฮะอันนี้คืออัปเดตนะรีวิวไปที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน วันนี้ถ้าเกิดใครดูวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครดูวิดีโอนี้อยู่นะฮะใครติดตามตัวนี้อยู่นะฮะใครที่ว่าเงินไม่พอนะฮะตัวนี้นะ ผมให้ไปอีกฮะ จาก สามแสนสองหมื่นห้าพัน วันนี้นะฮะผมให้ไปเลย อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น อ่ะ ใจถึงทักมาโทรมาตัวนี้รุ่นนี้ฮะ ผมจริงๆผมไว้ผมไว้ขับเองนะเพราะว่าผมเปลี่ยนเครื่องของ บี เอ็ม ตัว บล็อกเดิมรุ่นเดิมของมันนะฮะตัวนี้ สองแสนเก้าหมื่น นะฮะตัวนี้นะฮะผมปรับราคาลงให้เลย ผมตัดใจฮะก็คือเอาไปแบ่งกันแบ่งกันใช้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูตัวนี้ฮะไปลองดูเครื่องของตัวนี้อยู่ฮะดูช่วงล่างระบบช่วงล่างของ Vios ตัวนี้นะฮะ ไป มามามาครับโอเคครับผมครับเดี๋ยวผมจะมาลองเช็คระบบเกียร์ให้ทุกคนนะฮะตัวนี้ฮะตัว Vios ตัวนี้นะฮะ อ่าจริงๆรถตัวนี้ผมบอกเลยเลยฮะถ้าเกิดว่าใครได้ไปนะฮะผมถือว่า มันโอเคนะมันคุ้มนะ เอ้ยลืมบอกไปตรงนี้ฮะ ตัวนี้ตัวที่จุดบุหรี่นะฮะตัวนี้นะฮะ มันหายไปนะครับ นี่ตัวนี้หายไปนะครับ ตัวจุดบุหรี่นะฮะ ที่ไม่มีนะฮะอ่าเดี๋ยวผมไปเช็คเกียร์ให้นะครับ อ่า ระบบแอร์เย็นนะครับระบบแอร์เย็นนะฮะถือว่าเย็นนะครับ อ่า อ่าตัวนี้นะฮะระบบเกียร์ตัวตัว อาร์ นะครับถือว่าปกตินะครับ อ่าเดี๋ยวผมมาที่ตัว D นะฮะตัว D ถือว่าปกตินะฮะ โอเคระบบเกียร์ก็คือสบายใจได้ฮะว่าไม่ต้อง กลัวซ่อมนะฮะเพราะว่าผมเช็คเช็คเช็คหมดแล้วเช็คก่อนนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปลองขับดูช่วงล่างกันนะฮะไป ถ้าเกิดว่าใครที่ว่าเข้ามาแล้วนะฮะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะครับที่ว่าเข้ามาช่อง Tee Pattaya แล้วอย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจหน่อยผมก็จริงๆก็เป็นยูทูบเบอร์น้องๆนะเพิ่งเพิ่งมาทำนะฮะก็ อยากได้กำลังใจจากเพื่อนๆนะฮะแล้วก็อยากให้ถึงแสน sub สักเร็วๆนะฮะ ก็ช่วยช่วยกันหน่อยนะฮะช่วยกัน support ให้หน่อยนะฮะ โอเคครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมนะครับผมครับเวลาขับรถทุกครั้งนะฮะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะฮะ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะพาตากล้องซิ่งหน่อย <laughs> เหยียบ อ่าเดี๋ยวผมจะเหยียบแล้วนะฮะ โอเคครับผมครับ อ่า โอเค จริงๆรถทุกคันนะที่ผมขายผมขายตามสภาพนะฮะแต่ว่ากรณีนะฮะที่ว่าโอนไม่ได้ก็คือว่า เอ่อเอามาคืนครับแล้วก็คืนเงินเต็มเต็มจำนวนครับตัวนี้ฮะตัวนี้ เอกสารเป็นของบริษัทนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะโอนจะโอนเป็นชื่อผมก่อนแล้วก็ ต่อภาษีให้กับ เอฟ ซี เลยฮะต่อภาษีให้กับผู้ค้าพ่อค้าแม่ค้าที่ว่าจะเอาไปขายต่อผมต่อให้เลยนะฮะ อ่าตัวนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมเหยียบ แต่ก็อยากจะเหยียบเร็วกว่านี้นะฮะเพราะว่าแต่ว่าตอนนี้มันเป็นในซอยนะฮะเหยียบไม่ได้มากนะครับ อ่ารถมันค่อนข้างจะติดนิดนึงนะครับ อ่าจริงๆรถตัวนี้ช่วงล่างถือว่าสมบูรณ์นะฮะถือว่าโอเคนะฮะ เอ่อไปเก็บยางเอาครับยางก็เปลี่ยนไปสี่เส้นเลยฮะยางด้อยนะครับ อืม ยางก็ถือว่าด้อยนะฮะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าสวยๆนะครับสวยๆกิ๊บๆเลยนะฮะจอดขายหน้าเต็นท์นะฮะจัดไฟแนนซ์นะฮะ ตัวนี้มันขายอยู่แล้วครับมันไปสามแสน ห้าหมื่นเลยนะครับสามแสนสอง สามแสนสาม สามแสนสี่ไปถึงสามแสนห้านะฮะ ดีไม่ดีบางคันนะครับที่ว่า หลายๆคนที่คอมเมนต์มานะฮะที่ว่าเห็นรถผมขายนะ เอ่อ Vios ปีนี้ราคาตัวนี้นะครับบางคนก็คอมคอมเมนต์มาว่า โอ้ยพี่ผมเพิ่งซื้อรถ ผมผมผมเพิ่งซื้อรถมาเอง เขาซื้อมาทั้งสามแสนแปดนะฮะผมถือว่า เนาะค่อนข้างจะแพงนิดหนึ่งนะฮะแสดงว่ารถคันนั้นคงจะสวยกิฟนะฮะแต่วันนี้ไม่ต้องสวยกิฟฮะตัวนี้เอาไปเก็บงานเอานิดหน่อยฮะเอาไปใส่ล้อไปเก็บงานเอ่อฝากระโปรงแล้วฮะแล้วก็สเกิร์ตหน้านะฮะแล้วก็ ตรงมุมอีกนิดหนึ่งฮะตรงมุมฝั่งซ้ายประตูฝั่งซ้ายนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ไปหาแม็กสวยๆใส่นะฮะก็ถือว่า คุณอัพราคาไปได้แล้วฮะคุณขายไปเลยครับประมาณ สามแสนห้าหมื่น คุณก็ขายได้นะฮะ เออแต่จริงๆแล้วตัวนี้ผมบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าครับราคาของพ่อค้าที่ ตัดเอาไปทำกำไรกันนะฮะตัวนี้ ตัวนี้ผมให้ไปเลยฮะสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ ภาษีผมต่อให้นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะที่เป็นกำลังใจให้นะฮะดูดูจบทุกคลิปเลยนะฮะเดี๋ยวเหยียบนิดหนึ่งไหม เดี๋ยวจะเนี่ยตอนนี้ถนนโล่งแล้วโอเคอ่ะผมเหยียบเลย เห็นไหมครับ แรงอัดของรถนะฮะถือว่าโอเคนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตากล้องอาจจะตกใจนิดนึงนะฮะเพราะผม วิ่งไปร้อยกว่านะครับ อ่า ถือว่าช่วงล่างเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ ระบบเกียร์ใช้ได้นะฮะไม่มีกระตุกนะครับสบายใจได้ฮะเดี๋ยวเจอกันคันใหม่ครับสวัสดีครับผมครับ